สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาฝากถึงเพื่อนๆนะครับที่ไม่ชอบกินผักหรือว่าไม่ชอบกินผักสลัดเนาะ ก็อยากให้ลองเปิดใจนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ ผักสลัดอีกหนึ่งชนิดนะครับที่ มีรสชาติดีเลยนะครับกรอบหวานอร่อยเนาะ ก็จะแนะนำตัวนี้นะครับสำหรับคนไม่ชอบกินผัก ไม่ชอบกินผักสลัดนะครับ คิดว่าผักสลัดมันขมนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองเปิดใจให้กับผักสลัด ตัวนี้นะครับก็คือ baby cos หรือว่า mini cos นั่นเองนะครับเพื่อนๆรสชาตินี่ หวานเจี๊ยบนะเพื่อนๆคำแรกหวานเจี๊ยบคำสองหวานเจี๊ยบ อยาก ให้ลองเปิดใจนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ไม่ชอบกินผักสลัดนะครับ ก็นี่เนาะ เจ้า mini cos หรือว่า baby cos นะครับก็ มีรสชาติที่หวานเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ฝากไว้ให้กับเพื่อนๆที่ ไม่ชอบกินผักสลัดนะครับ ลองเปิดใจให้กับผักสลัดตัวนี้ดูนะครับ